คอย อ่ะ กินได้
ว้า
พี่กินได้อะลูก
หมาคือมีแนวกินง่ายวะ คนมีแนวกินง่ายบ่นี่
ไม่มี
<laughs> ไปกู้เบ็ดป้าสนะหมู่บ้านนี่ใส่ไอ้เบ็ดไว้สามสิบกว่าหลังพุ่นนะ
โอ้ สายปานีหลุดหมดแล้วมั้ง โอ้
<laughs> ไปเบิ่งไปเบิ่งไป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  สวัสดีครับพี่น้องผมครัวปลาแดกเช้านี่พาพี่น้องมากู้เบ็ด <laughs> เช้าเพิ่นว่าแปดโมงกว่าๆแล้วสิเก้าโมงแล้ว <laughs> ขึ้นว่านนี่เสียบเงี่ยหวกทิ่มไว้สามสิบกว่าหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งน้ำกันว่า <laughs> สิมีปลาติดบ่ปะ หลังแรกครับพี่น้อง โอ้ย หวกบ่มีหยังมากินจักอย่างเลยครับพี่น้องจนหวกตายทิ่มซื่อเอาเจ้าของเก็บเลย ไม้นี่จะเป็นป่าบัวข้างทางข้างทางดำครับพี่น้อง <laughs> แล้วกูสิเป็นทางดำสิมีเสียงรถแหงน้อยแหละมื้อนี้ โอ้ย เห็นอีกแล้วครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้ <laughs> หัวหวกยังอยู่คือเก่าอยู่เดี๋ยวให้แม่บ้าน ตามเก็บให้ครับพี่น้อง พุ่นน่ะ หวกยังดิ้นแนวๆอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยพุ่นน่ะเนี่ยหวกยังดิ้นคือเก่าอยู่ ใส่ถิ่มไว้มื้อแลงยังมากู้แล้วแบบนี้ <laughs> ไปเรื่อยครับพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นสิตามเก็บดอกโอ้ย ตายแล้วบ่หวกนี่โอ้ตายแล้ว ตาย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  เดี๋ยวยังไปกินง่ายบ่น้อครับพี่น้องเดี๋ยวบังเลย ผมเห็นฟังพี่ครับพี่น้องฟังพี่ฟังพี่นวมนวมอยู่พี่ นวมนวมอยู่พี่มันยังล่ะนี่ เฮ้ย มีโตแล้วครับพี่น้องมีโตแล้วอืม ไอช่อนไอช่อนไอช่อน อืม นี่ โอ้ย ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องตัวแรกมาแล้ว โอ้กินบักเล็กนึง บ่มีหลุดแล้ว ปานนี้ อืม ยี่ อิหยังนี่
หอยเชอรี่
โอ้เสียวเพี้ยนยัง
อยากเอาไปลาบ
ปลดบ่ได้ดอกตัวนี้มันกินเลิกเอ้า
ตัดเอาดิ
ตัดตัดเลยบ่เสียดายเบ็ดค่อยไปแงะเอาเอาใส่ไปเบิดนี่ล่ะได้บ่ถือได้บ่
อืม
จับเอาจั่งซี้เด้อมาเบ็ดสิถือให้ จับจับเอาคันเบ็ดนี่เด้อไปปลดเฮือนพุ่นล่ะไป กู้เบ็ดมาสิบห้าหลังครับพี่น้อง <laughs> ครึ่งทางแล้วได้ได้แนวกินมาสองอย่างแล้วเด้อ <laughs> ได้ปลากับได้บักหอยครับพี่น้องเอานี่นี่หลังนึงกุ้ยแน่กุ้ยแน่ ไปเดี๋ยวไปลุยเบิ่งข้างในกันครับพี่น้องว่าสิมีโตอีกบ่ เดี๋ยวผมสิพายามไปก่อน ถ้ามีโตก็จังว่ากัน <laughs> เบ็ดให้แม่บ้านเป็นคนเก็บครับพี่น้อง เห็นบักหอยก็สิเก็บให้เพิ่นพร้อมแล้วโอ้ผักบุ้ง กินแล้วล่ะผักบุ้ง <laughs> เอาไว้ก่อนมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นอยากกินบักหอย โอ้ยเดี๋ยวไปขั้นใดก็ ตั้งซื่อลือซื่อลืออยู่ครับพี่น้อง โอ้แต่หลอนเด้อ เฮียหลอนอยู่เด้ออยู่ข้างในนี่ <laughs> หลอนเพิ่นว่า ตัวยังคือเก่าอยู่บ่ได้ตายพร้อมครับพี่น้อง <laughs> ปลาบัวนี่สงสัยมันบ่กินเหยื่อหวกครับพี่น้อง เขาบ่กินแต่ว่าก็หลอนอยู่เด้นี่ หลังหลอนหลังนี่อยู่ ต้องหาเหยื่อใหม่มาลงครับพี่น้อง ห้วยนี่มีคูปลาครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นปลาโดก็มี <laughs> ปลาโดปลานิลคูปลาแหละ แต่ว่า มื้อนี้บ่กินเหงื่อหวก <laughs> คือคนบ่หมานก็บ่จักครับพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ยยังคือเก่าอยู่หลังใดก็ได้ มันสิได้หาบักหอยล่ะให้เพิ่น เอ้ย ซื่อลือซื่อลืออยู่บาดนี้ครับพี่น้อง เอา หลังใดก็แล้ว หลังนี้ก็แล้วเอา เหลืออยู่บ่กี่หลังแล้วล่ะครับพี่น้อง ยอมยอมยอม ขากลับไม่สิได้ กู้เก็บบักหอยมานำเด้อบาดนี้ โอ้ย คือเก่าคือเก่าครับพี่น้องพี่ เนี่ยพี่โอ้ เหงื่อก็ยังดีๆคือเก่าอยู่ตรงนี้ พุ่นหลังหนึ่งเบิดแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวเห็นแล้วครับพี่น้องหลังสุดท้าย ซื้อลืออยู่ซีเมนต์ได้เก็บบักหอยเชอรี่แหละครับพี่น้องไปกินง่ายนี่ <laughs> ปะ ผมว่ามันเห็ดปวกไก่น้อยเด้อครับพี่น้องนี่ เบิ่ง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  โอ้แม่นอีหลีครับพี่น้องมันยังเป็นเบี้ยอยู่พวกเนี้ยนี่เอิ้นถือบ่ว่ามันยังเป็นเป็นไอ้เชื้ออยู่เชื้อเห็ดอยู่เจ้าของมาเบิ่งอันนี้เจ้าของมาเบิ่งอันนี้ มาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้
อะไร
<laughs> นี่นี่เคยเห็นบ่นี่
ฮะ
นี่ เห็ดปวกไก่น้อย
ใช่เหรอ
แม่นนี่มันเป็นเบี้ยมันอยู่นี่
เหรอ
แม่นนี่มันสิเป็นเห็ดปวกมันสิเป็นสายเป็นสายดอกมันบ่ได้อยู่จุ่มเดียวเด้นี่
เหรอ
มันต้องอยู่หลายกว่านี้หาเบิ่งหาเบิ่ง หาเบิ่ง
อุ้ยนี่ไงใช่ปะ
ใช่ล่ะ
เนี่ยเนี่ยเป็นขาวๆอ่ะ
โอ้ แม่นดี นี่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 
อ๋อมันมีปลวกกินด้วย
เบี้ยหนึ่งเบี้ยหนึ่ง แม่นขึ้นมานำเบี้ยปวกนั่นล่ะ มันสิเป็นจุ่มใหญ่ๆดอกหลายกว่านี้เด้ <laughs> หาเบิ่งเห็ดปวกน้อยๆครับพี่น้อง ยังบ่ได้พอเก็บดอก
ยังไม่ดอกใหญ่เลย
ยังบ่ได้พอเก็บดอกประมาณอีก มื้อแลงเนาะเจ้าของ มื้อแลงบ่นั่นก็มื้ออื่น มื้ออื่นสิพอดีเก็บ
เราเราต้องเราต้องเอาใบไม้ปลูกไว้ปะ
เอาใบไม้ปกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวหามันก่อนครับพี่น้องว่ามันไปสายจังใดโอ้นี่เด้นี่เด้นี่แล้วแล้วพี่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  โอ้แม่นเบิดเลยครับพี่น้องนี่ นี่นี่ นี่ กำลังเป็นดอกขึ้น นี่ อืม
อืมเห็ดปลวกออกตอนนี้เหรอ
นี่ นี่เห็ดปวกน้อย พี่พี่พี่จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งเจ้าของ พี่พี่
โอ้ย
โอ้จุ่มใหญ่อยู่ด้วยนี่
เอาไปไม้ปกไว้สิ
เนี่ย <laughs> มีผู้เห็นดอกข้างในนี่ พี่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  พี่ เบี้ยหนึ่งครับพี่น้องนี่ อืม
ขึ้นกับปวกเลย
เออขึ้นกับจอมปลวกโพ้นปวงสิล่ะ ข้างล่างมันก็มีอีกครับพี่น้องพุ่นยิ้มหวยพุ่นนะ
เฮ้ยใครสิลงไปเก็บ
เฮ้ยมัน
อุ้ยเห็นแล้วข้างในก็มี
เออ
นู่นนะใต้ต้นไม้อ่ะ
เบิ่ง เออเบิ่งโอ้แต่สะอ่อนแต่สะอ่อน
มุดไปไม่ได้
แต่ว่ายังเก็บบ่ได้ได้ครับพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งดอกมันแน่ อืมอยากอยู่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปเก็บบักหอยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นจะมาเก็บน้อยเจ้าของ ไป แม่นเบิดเลย แม่นเบิดแม่นเบิด เอาเก็บเอาเก็บเอา หาบ่ยากหอยเชอรี่
มันมุดลงโขกเลย
เอาคนทันตายเก็บเอา เอาเอา เดี๋ยวพุทธใส่ไหมยังบ่กล้าลงน้ำ สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง ได้ปลาข้อน้อยตัวหนึ่งแล้วก็บักหอยไปไปยังก็ไปลาบเนาะ <laughs> ไปครับพี่น้องไปหาเฮ็ดหยังกินงาอยู่บ้านพุ่นละไผบอกมันบ่หมานเฮ็ดปวกก็ยังบ่ได้พอเก็บอยู่ต้องทิ่มไว้จัก มื้ออื่นเช้าพอดีเก็บครับพี่น้องไป สรุปว่า ปลาตัวเดียว <laughs> แม่บ้านผมมันสิต้มส้มให้กินครับพี่น้องเอ้ยเอาคักอยู่ดอก <laughs> ต้มส้มปลาตัวเดียว อืมต้มส้มไอ้ต้มต้มน้ำสด ซ้ำนั้นบ่ปรุงเครื่องแล้วมันบ่นั่น
ปรุงแล้ว
โอ้กดผักลงแน่นั่นกดผักลงให้แน่ กดแห้งแล้วมันสิคาว อืมพอปิดฝา เบ้ย คักอยู่แล้วครับพี่น้องบาทนี้ ที่เหลือ บักหอย <laughs> บักหอยนี่แม่บ้านผมเพิ่นอยากกินเนาะครับพี่น้องเฮ็ดกินแล้วเพิ่นติดใจ อันนี้คั่นเกลือคั่นเกลือจนมันขาวออกหลอกจั่งซี้นะครับพี่น้อง บักหอยเชอรี่มันสิเดี๋ยวนอน ถ้าบ่คั่นเกลือนี่กินบ่ได้พู้นแหล้วแม่นบ่เจ้าของ
อืม
ถ้าบ่คั่นเกลือมันสิมีคราบเมือกคราบหยังมันครับพี่น้องก็เลยต้องคั่นเกลือดีๆก่อน มันก็สิเป็นขาวออกลอกจั่งซี้ แล้วก็เนื้อมันจะอ่อนพร้อม อืม เค็ดแขวเลยบีบบักนาวลง
เอาตอนเดียวกันเนาะ
อืมบ่ได้
มะนาวอ่ะ
บ่ได้หามดแดงมาให้แม่เนาะ ข้าวคั่วต้าวลง โอ้ ท้องร้องแล้วล่ะ พริก อืม ข้าวคั่วคือบ่ใส่หลายหลายแหน่มัก
เอาอีกอ่ะ
เอาอีกแล้ว เออ พู้นล่ะ ปลาแดกใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
หอบ เครื่องลง เบ้ย ยั่วบาดนี้ บ่ต้องคั้นเพราะว่าคั้นมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ย หิวข้าว <laughs>
อืมเอามะนาวอีกจักหน่อยนึงนะ
แล้วแต่ผู้เฮ็ดแหล้ว ตอนนี้น่าจะสี่ห้าโมงแล้วล่ะ คือ <laughs> กว่าสิได้กินครับพี่น้อง
อืมน่าสงสาร
ข้าวเช้าเป็นข้าวสวย
น่าสงสารได้ปลาตัวเดียว
เออ พากันนอนตื่นสวยพร้อม เลยไปยามสวย บ่แม่นเขาเจ้าลักปลดเอาแล้วบุที่เหลือเนาะ <laughs> บ่รู้คือกัน เขาเจ้าจ่งไว้ให้ตัวหนึ่ง ไคอยู่ ยังได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ เอ้อ ยังพอมีหยังแนวกินง่ายอยู่ เข้าแล้วบ่นั่น เข้าคันดีแล้วบ่
อืมพอเลยอืม
แม่นบ่ แม่นบ่ เขายั่วเขาคือยั่วคัก
อืม
จับไว้ จับไว้ ยั่วคักนี่ดอกเว้ย เฮ้ย
อืมอร่อย
อืม แซ่บแล้วแม่นบ่
แซ่บแล้ว
อืม เอายั่วเข้ากันดีๆ ลาบครับพี่น้อง ลาบ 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 อืม โอ้ เด็ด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 
ปริมปริมอุ้ยอุ้ยคาคา
อืม ร่นบ่ล่ะ
คา
ว่าแล้วมันสิร่น มันสิร่น มันสิร่น
พอละพอละ
นี่ โอ้ย
อ่ะ
เอาติ๊บเขาติ๊บเขาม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 าครับพี่น้องบาทนี้ กินข้าวง่ายนำกันเด้อบาทนี้ เอา
เปลี่ยนมุม <laughs>
วันนี้มานั่งกินอยู่ใต้ตารางครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศมันเย็นตัวอยู่ใต้ตาราง
อืมโรยผักโรยผัก
ได้พอแล้วกินข้าว
อืม
ถึงหมดละเอานี่ได้เจ้าของเอาปั่นเขา <laughs> มาครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวง่ายนำกันบาทนี้แซ่บๆดีละแนวแซ่บเพิ่นดีอืมอืมว่าล้างเรือหรือเปล่า อืม อืม อืมขอสดน้ำมึงเลยนะ อือหือ อ่าลงคอแต่นาย สุดยอดครับพี่น้อง ปลาอยากเป็นเจ้าข้าวบ่เจ้าของ ต้องต้มบ่สุกบ่มันข้าวเดียวเบิด
ไม่ ไม่ได้กลิ่นสักนิด
อืม
หอมอร่อย
ขาขา ขานี่ของโปรดของมักนะครับพี่น้อง เจ้าบาดเนี่ยอืม ขาดลืมแจว
หอม
ลืมตำแจวครับพี่น้องโอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว เฮ้ย อืม
ช่วงนี้ไม่มาเลยเนาะ
อืม
ใส่เบ็ดก็ตัวสองตัว
ไปยิงปลากับพวกมัน ใส่เบ็ดก็บ่ได้ ได้ก็ได้ตัวเดียว อืม เป็นก้อยบักหอยแซ่บอีดีที่เจ้าของ ลาบบักหอยยำไม่นุ่ม โอ้ยขาดแจ่วเลยบัดนี้ คักคักคัก อือหือ
ปลาโดนี่ห่างนานเลยนะ
ช่วงนี้บ่ได้กินเลยล่ะปะดู โอ้ยลูกน้องก็มุดอยู่ใต้ตารางเด้ครับพี่น้อง
<laughs>
นึกว่าไม่อิหยัง ยื่นมือไปเรียกมือปรับเลย อืม เอาปั่นเข่าให้เพื่อนก่อน
เป็นน้ำจุ่ม
อืม เนี่ยอยู่ใต้ตารางแล้วครับพี่น้องนี่เอาเอา อืม
ลูกอีสานกินข้าวเหนียว
ปั่นข้าวเหนียวให้ กับหลุดแล้วครับพี่น้องนี่ <laughs> ใส่ละ
แมงวัน
โอ้มันวันหลายเลยบาดอยู่ตาราง บ่คักดอกแต่บ่มีแจวนี่ครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนละครับพี่น้องเดี๋ยวผมไปตำแจวก่อน <laughs> ตำแจวมากินกับ กับต้มปลาก่อนไปะพอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้อง ดูดูดู โอ้ อิหยังนี่ อยากกินน้ำ อ่าแล้วอยากกินน้ำ